สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็มาทำวิดีโอเรื่อง ให้เพื่อนๆทดลองห่อทุเรียนนะครับ ก็ วันก่อนผมเล่ YouTube ก็เห็นเพื่อนๆที่สุราษฎร์ธานีนะครับผมก็จำชื่อจองไม่ได้ว่า ชื่อชื่อได้แล้วก็ เห็นเพื่อนๆห่อทุเรียนกับตุ้งแบบมีหูหิ้วนะครับก็ต้องปีนต้น ก็คือ ต้องปีนต้นขึ้นไปอ้อนะครับ ก็ผม เอ่ออันนี้ก็ แนะนำเพื่อนๆว่าให้ทดลองกลไกแบบของผมเลยนะครับ กลไกแบบนี้ก็อ้อผลไม้ได้มากกว่ายี่สิบชนิดนะครับไม่ต้องปีนต้น เอ่อก่อนเดินก็บอกก่อนนะครับนะว่าวิธีการผลิตตุ้งนี้ วิธีการซอยตุ้ง เอ่อวิธีการเย็บตุ้ง ได้ลงวิดีโอในช่องผมแล้วนะครับให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติม ก็ยังมีการอ้อจำปาดะอ้อกระท้อนให้เปิดเข้ามาเลยกันได้ในการจ่ายเครื่องมือนะครับมีวิดีโอมีวิดีโอการจ่ายเครื่องมือไว้แล้ว คลิปนี้ก็เผื่อว่า แนะนำเพื่อนๆอ้อทุเรียนนะครับ กาตัวเดียวป้อมไปชาติไอเล่นะครับ ก็ เอ่อก็ นี่ก็ผม ชาติการอ้อส้มโอไปเรียกว่านะครับ ก็ แนะนำเพื่อนๆชวนส้มโอเรียกว่าก็วันนี้มาเรื่องทุเรียนนะครับตรงนี้ก็แกะออกได้นะครับ จะแกะด้านหลัง ก็ปลดออกมาได้ ก็นี่เราสมมติว่าทุเรียนได้ขนาดเตียวก็ประมาณ คงจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าในส่วนของลวดนี่ ก็วงตรงฟางว่านี่นะครับถ้าเป็นทุเรียนก็ขยายตัวนี้ฟางตุ้งก็ย้ายขึ้น อีกสักสองเบอร์ แต่ว่านี่ก็เปื่อนเปื่อนเจ้าทุเรียนก็พวกไม่ไล่คนไก่นะครับตัวนี้เปื่อนไปดัดแปลงได้เองเลยนะครับก็ให้ไล่คนไก่ การทำงานนะครับก็ปรับองศาได้นะครับ ใส่ขวาบางองศาก็จะต้องจ่ายตังนี้ ก็เดี๋ยวไอ้เล็กคนไก่นะครับการโอ้ กาตัวนี้ก็ดึงเปิดล็อกเปิดลุดนะครับดึงเปิดล็อกเปิดลุดก็เราปลดทางด้านหน้าเล็กน้อยก็คือ ก็เราดึงตัวนี้ ก็มันก็ลุด ในส่วนของตัวนี้ก็คือความสูงไม่จำกัดนะครับคือจ่ายไม่ไปต่อได้ ก็เดี๋ยวไปเร่งเรื่องรายละเอียดอีกทีหนึ่ง บางองศาจ่ายแบบนี้นะครับถึงกับบางองศาก็จ่ายแบบนี้ ก็ให้เปลี่ยนเปลี่ยนตั้งเคสเลยนะครับตัวนี้ จอรูปมาแล้วก็ปั้นติดกาวไว้ ก็ให้เปลี่ยนสังเกต ไม้นะครับก็คือมีเชือกนี้เส้นนึง เจาะรู ตัวนี้ตะข้อดึงปลล็อกปลลุดนะครับคืออันนี้ตัวนี้หยุดกับตะข้ออะไรตะข้อจัดๆนะครับ ก็เป็นผลิตเองได้ ก็ในการเก็บก็ไม่ยุ่งเหยิงนะครับ ก็ผมไม่ออกหน้ากลองนะครับเพื่อนๆถ้าว่าไม่ออกหน้ากลองแล้ว ก็ให้ถ้าว่าเพื่อนนี้เลยหน้าตาผมก็คือผมมีคลิปอ้อจำปาดะไว้แล้วนะครับก็เผื่อความน่าเชื่อถือขึ้นถ้าว่าได้เลยหน้าตาแต่วันนี้ผมก็ชมๆเปรียบๆนะครับก็ นี่ก็ถือว่าผมสอนการผลิตนะครับสอนการผลิตหนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้เพื่อนๆที่มีเชิญเชิญไปเรียนนะครับก็ให้เพื่อนใจต่อบอกต่อกันไปได้ให้เป็นการทดลอง ก็ให้เพื่อนใจอ่านจนว่าพอใจแล้วนะครับก่อยโอนให้ผม อ่าก่อยโอนค่าบัญชีผมนะครับเพื่อนใจอ่านได้พ้นดี มีความพอใจก็คือก่อยโอนค่าบัญชีผม ก็เลขบัญชีต้องตั้งติดต่อผมก็คืออยู่ใต้คลิปนี้นะครับจงคำอธิบาย มีดอกซ่อนอยู่ใต้ซ้ายมือเอ่อขวามือนะครับมีดอกซ่อนอยู่ขวามือก็ จิ้มไปเตะดอกซ่อนนั้นก็คือจองจะก้าวจองคำอธิบายนะครับ <coughs> ถ้าให้เพื่อนเข้ามาเยี่ยมชม จองของผมนะครับก็มีอาพ่นหานนะครับอาพ่นหานนวัตกรรมไหม ก็เรื่องอ้อผลไม้ มากกว่ายี่สิบชนิดนะครับ ก็เรื่องผลิตกระตั้งประหยัดน้ำก็เรื่องป้องกันปลวก กินต้นยางพารานะครับมีเทคนิคพิเศษแก้ปัญหา ก็เรื่องป้องกันมดขึ้นตำลายผลไม้ มดไล่ชนิดนะครับขึ้นทำลายผลไม้แล้วก็ไปเอื้อกับ พวกกล้อมพวกเพลีย ก็ก็เสริม เรื่องเครื่องมืออ้อจำปาดะนะครับเครื่องมืออ้อผลไม้นะครับ ผมว่าตัวนี้ถ้าเปื่อนๆอยู่โซนที่ว่าปลูกจำปาดะมากๆหรือว่าปลูกทุเรียนมากๆหรือว่าปลูกกระต้อนมากๆนะครับตัวนี้เป็นอาชีพเสริมไหมเปื่อนๆได้นะครับ เป็นอาชีพเสริมไม้ได้ทุกปีนะครับก็คือเราผลิตนี่เรารับจ้างอ้อ ยกตัวอย่างว่าจำปาดะลูกละสี่สิบบาทนะครับ ก็เรารับจ้างอ้อ ลูกละห้าบาทเราเจอตุ้งมาลูกละบาท เจ้าของสวนก็จะเหลือ ประมาณสามสิบห้าบาท ก็ถือว่า เราจะอ้อได้วันละร้อยลูกก็ห้าร้อยแต่เครื่องมือตัวนี้ก็วันละสามร้อยลูกสบายสบายนะครับ ก็คือ ให้เปิ่น แจ็คเรื่องนี้เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับในส่วนที่ว่ามีส่วนทุเรียนมากๆนะครับเป็นอาชีพเสริมให้เปิ่นได้ทุกปีนะครับ เปิ่นทำเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ โอนเข้าบัญชีผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็คือถือว่าผมได้สอนการผลิตได้ใกล้การผลิตนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเจ้าทุเรียนแจ้ต่อกันนะครับนะทดลองกันไปใจ ก็คือ ผมเองก็ คิดอ่านกับผมก็ต้อง มีรายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ให้เพื่อนมีกำไรมากกว่าผมนะครับคือเพื่อนเพื่อน ให้ได้ให้เพื่อนเพื่อนได้ประโยชน์ ลดการผลิตลดเรื่องแรงงานอะไรนะครับคือลดความเสี่ยง ก็ควักให้เพื่อนกดติดตามนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ อันนี้ก็ถ้าเราแกนว่า ซ่อนออนไลน์หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับ ก็ปันปื้อก็มาเล่เพิ่มเติมจากของผมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ